สวัสดีครับผม JayP นะครับผม วันนี้นะฮะจะเป็น vlog ไปเดินเตร่กีตาร์แม็กกันนะครับผม
เดินเตร่
เดินเตร่ไปเดินปาดคน <laughs> นะครับผม ก็ตอนนี้เราอยู่ที่จุดรวมพลนะของปาป้าดูดที่
ที่ไหน
อ้าวตายละคาเฟ่เบอร์ Everyday นะครับผม สวัสดีครับน้องฟิล์ม น้องฟอนนะฮะ พี่เอิร์กนะฮะ น้องแพรไม่เป็นไร
ไม่อันนี้น้องแพรหิวไม่ใช่น้องแพรไม่เป็นไร
แล้วพี่โดมอยู่นู่นนะครับผม
ถ้าได้เจอคนที่เข้าใจ
นะฮะ แล้วก็เรากำลังจะ move ไปที่งาน
ไปโคราชเดี๋ยวเราไปกินลาบ
อ่าครับผมไม่ใช่ ไอคอนนะฮะ
เออไองานวันนั้นเป็นไงสนุก อ๋อคุยเรื่องนี้ก่อน
อย่างนี้แหละครับ อย่างนี้แหละ
เฮ้ยฟิลเตอร์ไอแพดมีสีผมอะ
ไม่มีครับไม่มี
เอ้ยเอ้ยฟิลเตอร์พี่ก็ติดนะเนี่ยสีน้ำตาล
อ๋ออันนั้นสิวอะไรอ๋อไม่ใช่
ที่ไหนนะพี่จอย
อะไรนะ
ที่ไหนนะครับ
โคราชครับ
โอเคนะครับเจอกันโคราชนะครับผมวันนี้
เดี๋ยวเราไปไอคอน
ไอคอนสยาม
ไอคอนปาร์คอะไรวะ
เออ
แล้วยากกันส่ง
ครับผมชั้นไหนครับ
ฉันรักเธอ
นี่ไงว่าแล้ว
เออ
โอเคฮะถ้าถ้าอยากรู้นะฮะ ถามคนอื่น
เออ
นะไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวแปะเขียนไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผม นะฮะตอนนี้กำลังนั่งรถไปที่ไอคอนแล้วนะครับ แต่ว่ารถไปไม่พอนะฮะต้องแยกกันมานะฮะตอนนี้มีแค่มีพี่แบงค์พี่แจ็คพี่แพทและพี่จอนนะฮะพี่พี่แจ็คนะฮะ
โอ้ยใส่ฟิลเตอร์ก่อนครับ
เดี๋ยวใส่ให้เดี๋ยวใส่ให้
แล้วมันก็เนียนอยู่นะ
เฮ้ยเอาเออ
เดี๋ยวกูกลัวกูหลบมัน
อยู่ข้างในแล้วนะครับผม เมื่อกี้คือเพิ่งได้ถ่ายเอ่อกับ backdrop กีตาร์แม็กไปนะครับผม ตอนนี้กำลังรอไปเดินพรมแดงนะครับ โอ้ยที่ถ่ายอยู่ตอนนี้คือเอ่อ Box Music นะครับผม อ้าว เฮ้ย เป็นสีฟ้าเนี่ย ผม อุ้ย นี่มันแก๊งสาวๆ อ้าว
ศิลปินทุกท่านเชิญที่ประตูสองประตูนี้เฉพาะศิลปินเท่านั้นนะครับ
เดินพรมแดงนะครับผม พรมเรา
ศิลปินเข้าได้เฉพาะประตู และสำหรับผู้ที่มีบัตร
เราเหยียบได้ปะเนี่ยตรงเนี้ย
เราอยู่
นะฮะ
ไม่รู้เหยียบบ่อยแล้ว
สู่พรมแล้วนะครับ
วี ไอพี
เหยียบบ่อยจน
ที่มีบัตรวี
อันนี้น่าจะ
ไอพีสื่อมวลชนเข้าประตูสาม
อันนี้น่าจะเดินไปไหนต่อไม่รู้
ศิลปินนะฮะ เข้าประตูสามได้เช่นกันนะครับ
plan ที่คิดเอาไว้กันอย่างเดียวก็คือ
วี วี ไอพีขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นไปชั้นแปดแล้วก็เข้าประตูด้านบนนะครับ
เจออะไรเจอใคร
ขอสงวนสิทธิ์
ไว้ก่อนครับไว้ก่อน
ให้สำหรับผู้มาแล้วก็หยุดเสิร์ฟแล้ว
กลัวคนไม่เห็นครับ กลัวคนไม่เห็น
หยุดหยุด